วัดถ้ำเสือ ก่อตั้งขึ้น ในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยพระครูสิทธิวิมล ต่อมา ได้มีการสร้าง หลวงพ่อชินประธานพร ขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นพระพุทธรูปปางประธานพร ขนาดใหญ่ สูง เก้า วา เก้า นิ้ว หน้าตักกว้าง ห้า วา สาม ศอก เก้า นิ้ว รอบองค์พระ มีเรือนแก้วครอบ ลักษณะเดียวกับพระพุทธชินราช สีทองอร่าม ประดิษฐานอยู่บนเนินเขา พร้อมพระอุโบสถอัฐมุขทรงไทย ประดับลวดลายสวยงาม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราช บรมนาถบพิตร ทรงโปรดเกล้า พระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบ และเจดีย์เกศแก้วมหาปราสาท ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ทรงยศช่อฟ้า เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นเจดีย์ทรงแปดเหลี่ยม สีส้ม สูง หกสิบเก้า เมตร กว้าง ยี่สิบเก้า เมตร มีทั้งหมด เก้า ชั้น ตรงกลางมีบันไดเวียน สามารถเดินขึ้นไปถึงชั้นบนสุด แต่ละชั้น มีภาพเขียนเกี่ยวกับ พระพุทธศาสนา และพระมหากษัตริย์ ซึ่งชั้นบนสุด เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ ที่อัญเชิญมาจากประเทศอินเดีย ซึ่งสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เสด็จมาบรรจุไว้ เมื่อเดือนมกราคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ซึ่งใช้เวลาในการก่อสร้างและเสร็จทั้งสิ้น เป็นระยะเวลา เจ็ด ปี วัดถ้ำเสือ ตั้งอยู่ที่ ตำบลม่วงชุม อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี